สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับสำหรับแรงมณีผมคนลำชีจากขอนำพีทำนอง มาเข้าสู่เหตุสิบสองข้องสิบสี่ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีขึ้นบ้านใหม่นะครับซึ่งเป็นเถียงหน้าหน่อยนะครับที่เฮ็ดไว้เพื่อที่จะเพิ่งพาอาศัยสำหรับในการดูแลเลี้ยงสัตว์นะครับอยู่หัวอยู่สวนเราไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ เออ เออ เอาบ่ได้ขึ้นบ้านไหมเด้อ พี่น้องป้องไปขึ้นบ้านไหมเด้อ เอาขึ้นบ้านไหมขึ้นบ้านไหม หาบเงินหาบทองเด้อลมเลื่อนห่มเย็นบ้านไหมอยู่ไห้อยู่หน้าอันนี้ขึ้นบ้านไหมเด้อพอภาพเพิ่นกำลังกราบไหว้เจ้าภูมิเจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่อยู่ไห้อยู่หน้าเอาเจ้าของบ้านนอนสิขันไก่ไปแล้วนอนนอนเอาโศกเอาเละลา